สวัสดีผู้ร่วมงานประชุมวิชาการธรณีไทย 2560 ทุกคนครับ กระผม นายณัฐกิตติ์ แสงสุวรรณ นักธรณีวิทยาปฏิบัติการ สังกัดส่วนมาตรฐานและข้อมูลซากดึกดำบรรพ์กองคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์กรมทรัพยากรธรณีครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายในหัวข้อ ระบบฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ประเทศไทยออนไลน์ สำหรับหัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้ประกอบไปด้วย เรื่องของความเป็นมาของฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ การจัดทำข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ ระบบฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์สำหรับบุคคลทั่วไป และระบบฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์สำหรับเจ้าหน้าที่ครับ สำหรับความเป็นมาเริ่มต้นเมื่อปีพ.ศ. 2465 กรมราชโลหกิจและภูมิวิทยา ปัจจุบันก็คือกรมทรัพยากรธรณี ได้เริ่มมีการจัดเก็บข้อมูลและรวบรวมหลักฐานซากดึกดำบรรพ์อย่างเป็นระบบครั้งแรก ซึ่งตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่ เป็นผลพลอยได้จากการเก็บรวบรวมระหว่างการสำรวจธรณีวิทยา และแหล่งแร่ในประเทศไทย ภายใต้ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลสยาม และผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ โดยขณะนั้นใช้ชื่อบัญชีซากดึกดำบรรพ์ว่า ไทยฟอสซิล มีซากดึกดำบรรพ์ชิ้นแรกที่จัดเก็บโดยใช้รหัสว่า TF1 นั่นก็คือ แบรคิโอพอดสกุลเทเรบราทูลินา ยุคเพอร์เมียน ที่เก็บมาจากพื้นที่บริเวณอ่าวนางจังหวัดกระบี่ ซึ่งจัดเก็บโดยคุณวอลเลสลี นักธรณีวิทยาชาวเยอรมัน และพระอุดมพิทยภูมิพิจารณ์ หรืออุดมเลิศวานิช หลังจากนั้นเป็นต้นมาจึงมีการจัดเก็บข้อมูลและรวบรวมหลักฐานซากดึกดำบรรพ์อย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2551 กรมทรัพยากรธรณีได้เปิดให้บริการพิพิธภัณฑ์สิรินธรอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ ที่มีระบบการจัดเก็บคลังตัวอย่างที่มีมาตรฐานแห่งแรกในประเทศไทย และมีคลังตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันมีซากดึกดำบรรพ์ที่จัดเก็บในคลังตัวอย่างมากกว่า 20,000 ชิ้น โดยเฉพาะซากดึกดำบรรพ์สัตว์มีกระดูกสันหลัง กลุ่มไดโนเสาร์ และสัตว์ร่วมยุค ในขณะเดียวกัน ดร.อัปสรสะอาดสุดและคณะ ก็ได้ดำเนินโครงการจัดทำทะเบียนซากดึกดำบรรพ์ โดยการจัดทำข้อมูลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ จัดเก็บข้อมูลในรูปแบบตารางโดยโปรแกรม Microsoft Excel และต่อมาในปีพุทธศักราช 2553 ได้เริ่มนำข้อมูลเผยแพร่ในรูปแบบออนไลน์ทางเว็บไซต์กรมทรัพยากรธรณี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2558 ก็ได้มีการดำเนินการพัฒนาระบบบริหารจัดการซากดึกดำบรรพ์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ พุทธศักราช 2551 เพื่อใช้เป็นระบบจัดเก็บฐานข้อมูลเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ แหล่งซากดึกดำบรรพ์ ตลอดจนการดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ และเพิ่มช่องทางในการเผยแพร่องค์ความรู้ และการติดต่อขอรับบริการของประชาชนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ในการบริหารจัดการและอนุรักษ์ซากดึกดำบรรพ์ได้อย่างเหมาะสม รวมถึงใช้เป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงทางวิชาการด้านซากดึกดำบรรพ์ของประเทศ โดยการจัดทำบัญชีซากดึกดำบรรพ์ของประเทศไทย ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน และมีการเผยแพร่ออนไลน์ เพื่อให้เกิดความสะดวกและง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูล และครอบคลุมกลุ่มผู้ใช้ข้อมูลมากที่สุด ปัจจุบันมีซากดึกดำบรรพ์ในประเทศไทยที่ค้นพบแล้วอย่างน้อย 2,500 ชนิด ในจำนวนนี้มีซากดึกดำบรรพ์สายพันธุ์ไทยกว่า 650 ชนิด และมีตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ที่จัดเก็บอยู่ ณ คลังตัวอย่างทั่วประเทศ ซึ่งกองคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ได้ดำเนินการรวบรวมและจัดทำข้อมูล โดยมีข้อมูลซากดึกดำบรรพ์รวมทั้งสิ้นกว่า 30,000 ชิ้น ประกอบไปด้วยซากดึกดำบรรพ์ในคลังตัวอย่างของกรมทรัพยากรธรณี และซากดึกดำบรรพ์ที่จัดเก็บอยู่ในคลังตัวอย่างของหน่วยงานภายนอก นอกจากนี้ได้ทำการเผยแพร่ข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ดังกล่าวแล้วผ่านระบบฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ออนไลน์กว่า 20,000 ชิ้นครับ การจัดทำข้อมูลซากดึกดำบรรพ์เริ่มต้นจากการค้นหาและรวบรวมข้อมูลตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ที่อยู่ในความครอบครองของกรมทรัพยากรธรณี ไม่ว่าจะเป็น ณ ศูนย์วิจัยทรัพยากรแร่และหินจังหวัดระยอง พิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์ หรือศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์จังหวัดขอนแก่นเป็นต้น ต่อมาดำเนินการตรวจสอบและปรับปรุงข้อมูลตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ หลังจากนั้นจัดทำบัญชีซากดึกดำบรรพ์ในคลังตัวอย่างของหน่วยงาน และนำเข้าข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ที่ได้จัดทำบัญชีซากดึกดำบรรพ์เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งเผยแพร่ข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ผ่านฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ประเทศไทยออนไลน์ เว็บไซต์ fossil.dmr.go.th โดยทุกท่านสามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ เพื่อเข้าไปเยี่ยมชมฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ประเทศไทยออนไลน์ได้ครับ และหน้าตาของหน้าแรกก็จะเป็นดังที่ปรากฏด้านซ้ายมือของทุกท่านครับ ขั้นตอนการเข้าใช้งานก็ไม่ยาก เพียงเริ่มต้นจากการเข้าไปยังเว็บไซต์ fossil.dmr.go.th ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ใดก็ได้บนทุกอุปกรณ์ครับ หลังจากนั้นตอบแบบสอบถามแบบสำรวจผู้เข้าใช้งานที่ปรากฏบนหน้าเว็บไซต์ ก่อนที่จะเริ่มต้นใช้งานครับ เลือกชิ้นตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ที่สนใจ ผ่านระบบการค้นหา และคลิกรูปภาพตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ที่สนใจเพื่อดูรายละเอียดครับผม โดยในหน้าเริ่มต้นนั้นจะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆด้วยกัน ฝั่งซ้ายมือจะเป็นส่วนของการค้นหา ที่ทุกท่านสามารถพิมพ์คำสำคัญ หรือจะเลือกค้นหาตามกลุ่มซากดึกดำบรรพ์ตามประเภทซากดึกดำบรรพ์ก็ได้ครับ ในส่วนของฝั่งขวามือจะเป็นส่วนของการแสดงผลการค้นหา ที่จะปรากฏรูปตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์ ขึ้นมาครับ เมื่อคลิกบริเวณรูปตัวอย่างนะครับ ก็จะเข้าไปยังอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งจะแสดงรายละเอียดของซากดึกดำบรรพ์ชิ้นนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเบื้องต้น ข้อมูลของลักษณะชิ้นตัวอย่าง ข้อมูลด้านอนุกรมวิธาน หรือแม้กระทั่งสถานที่ค้นพบ และลักษณะทางธรณีวิทยา รวมถึงการค้นพบและความสำคัญของซากดึกดำบรรพ์ชิ้นนั้นๆด้วยครับ สำหรับฐานข้อมูลสำหรับเจ้าหน้าที่นั้น จะมีหน้าตาที่แตกต่างจากฐานข้อมูลสำหรับบุคคลทั่วไปครับ โดยมีฟังก์ชันการใช้งานให้เลือกใช้มากมายครับ สำหรับหน้าของเจ้าหน้าที่นั้น เมื่อเข้าไปแล้วจะปรากฏรายการซากดึกดำบรรพ์ เมื่อคลิกเข้าไปดู จะมีข้อมูลต่างๆมากมายที่ได้ทำการบันทึกไว้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเบื้องต้น ข้อมูลของลักษณะชิ้นตัวอย่าง ข้อมูลด้านอนุกรมวิธาน ด้านการค้นพบ สถานที่ค้นพบ ด้านธรณีวิทยา อายุของซากดึกดำบรรพ์ หรือข้อมูลทางห้องปฏิบัติการ ข้อมูลเกี่ยวกับการอ้างอิง เกี่ยวกับผู้ถือครอง และการขึ้นทะเบียนซากดึกดำบรรพ์ครับ แล้วเราจะนำเข้าข้อมูลได้อย่างไรกัน เริ่มต้นจากการเข้าไปยังเว็บไซต์ fossil.dmr.go.th และทำการเข้าสู่ระบบด้วย username และ password ของเจ้าหน้าที่ และทำการเลือกเมนูบันทึกรายการ และเลือกหัวข้อบันทึกรายการใหม่ จากนั้นกรอกข้อมูลชิ้นตัวอย่างของซากดึกดำบรรพ์ให้ครบถ้วน และทำการบันทึกข้อมูลให้เรียบร้อยทุกครั้งครับ หากหน่วยงานภายนอกอยากจะเก็บข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ในระบบฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ประเทศไทยออนไลน์นี้ จะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง ทุกท่านสามารถติดต่อมายังกองคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์กรมทรัพยากรธรณี เพื่อขอความอนุเคราะห์ใช้งานระบบฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ จากนั้น เจ้าหน้าที่จะทำการสร้าง username และ password เพื่อให้หน่วยงานของท่านได้เข้าไปใช้งานระบบ นอกจากนี้กองคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ได้มีคู่มือมาตรฐานการจัดทำบัญชีซากดึกดำบรรพ์ซึ่งในนั้นจะมีแนวทางของการจัดทำบัญชีซากดึกดำบรรพ์พร้อมทั้งวิธีการใช้งานระบบฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ด้วยครับ ข้อมูลด้านซากดึกดำบรรพ์ไม่ได้มีเพียงระบบฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์ประเทศไทยออนไลน์ แต่ยังจัดเก็บข้อมูลหลาย ๆ รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบบัญชีข้อมูลกรมทรัพยากรธรณี ที่มีทั้งหมด 9 ชั้นข้อมูลด้วยกัน ซึ่งสามารถเข้าไปใช้งานได้ที่ data.dmr.go.th นอกจากนี้ยังมีระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ของกรมทรัพยากรธรณี ที่จะมีชั้นข้อมูลด้านแหล่งซากดึกดำบรรพ์ถึง 3 ชั้นข้อมูล ซึ่งสามารถเข้าใช้งานได้ที่ gis.dmr.go.th ครับ สุดท้ายนี้กระผมอยากจะขอขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดทำฐานข้อมูลซากดึกดำบรรพ์นี้ ให้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคน และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ